ชัดเจน แต่ว่าส่วนตัวผมอะมีปัญหาอะไรกับเบิร์ดไหมไม่มีแต่แค่ ติดใจแค่ตรงที่ เบิร์ดมาให้การกับพวกพี่ๆ DSI เนี่ย เบิร์ดต้องกวน ให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา เหมือนที่เบิร์ดเคยคุยกับแจ็คไว้เมื่อ3 ปีที่แล้ว ว่าแตงโม ไม่รู้กติกรับงาน แต่ไม่ใช่งานเอ็นเป็นงานโปรโมทเรือลำนี้ แต่ถ้าเบิร์ดจำเสียงตัวเองไม่ได้เดี๋ยวผมจะมอบ ทั้งหมด1 ชั่วโมงกว่าๆคลิปเนี้ย ไปให้กับพวกพี่ๆ DSI เดี๋ยวให้เขาตรวจสอบ แล้วให้ถามเบิร์ดว่าเบิร์ดทำไมจำตัวเองไม่ได้ว่าพูดไว้อะไรบ้างเมื่อ3 ปีที่แล้ว ทำไมตอนเนี้ยกลับลำ ถูกไหมครับ ถูกไหม คือเมื่อ3 ปีที่แล้วพูดคนละอย่างพอมาถึงวันนี้พูดอีกอย่าง มันก็ไม่ใช่ถูกต้อง มันก็ไม่ถูกต้องครับ แต่ว่า แค่อยากจะเปิดคลิปเสียงไม่ได้อยากจะโจมตีแต่อยากจะเปิดคลิปเสียงให้เบิร์ดฟัง เผื่อจะจำได้ว่าคุยอะไรไว้บ้าง พอมาถึงเวลาวันนี้เมื่อวานไปเข้า ไปให้สัมภาษณ์บอกว่า ไปกินข้าวเฉยๆ คือ มีการขู่หรือมีการ <coughs> ขู่หรือมีอะไรก็ต้องพูดมาตรงๆถูกไหมครับ แต่ถ้าจะไม่มีการขู่อะไรไม่มีการอะไร แบบนี้ เหมือนที่มันแบบวิ่งกลับมาตอนนั้นนึกว่าโอ้โหนักข่าวโดนต่อยละ นักข่าวชิบหายละ เบิร์ดวิ่งกลับมาหานักข่าวละ ไหนได้มาบอกว่าอันนี้คือผม ตามใจตัวเอง ถึงเวลาเนี่ยตามใจตัวเองไม่ได้ครับ ตามใจตัวเองไม่ได้ เข้าใจนะว่าเขาคุยมากไม่ได้แต่ ตัวผมเนี่ยหรือจะพี่อาจหรือใครก็ตาม ตอนเราออกมาพูดว่าให้เบิร์ดออกมาหา DSI ไม่มีใครอยากจะให้เขาออกมาให้สัมภาษณ์ เราอ่ะอยากจะให้เขามาหา DSI เงียบๆก็ได้ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับ DSI ถูกไหมครับไม่มีใครอยากจะให้เขามาแบบ ออกมาพูดอะไรที่แบบ มันเป็น ประเด็นอะไรหนักขนาดนั้นแต่เมื่อวานที่เขาออกมาเนี่ย คือเขาอะทำตัวเองถูกไหมครับ ถูกไหมครับ คือ ผมอะบอกแล้วว่าอันนี้แค่ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย คลิปแต่ละคลิปเนี่ยที่เขาเล่นอะไรกันเนี่ยผมแค่เปิดแค่แบบ นิดเดียวนะอันนี้แค่น้ำจิ้มนะ อันนี้แค่น้ำจิ้มที่ผมเปิดให้ดูเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมดูเมื่อวานเนี่ยผมดูข่าวนะแต่ละคนที่เม้นเข้ามาหรือจะมีคนทักมาถามผมอะ ว่ารู้จักผู้ชายที่มากับเบิร์ดไหมแจ็คก็แบบตอนแรกอะก็ดูผ่านๆก็คือนึกอยู่ในใจว่าเคยเห็นที่ไหนเคยเห็นที่ไหนอ๋อเคยเห็นในเครื่องแตงโมแตงโมเคยอัดคลิปไว้ ตอนเขาแบบเล่น 420 420ก็คือ ทางบ้านเขียวอะไรต่างๆนานานั่นแหละ คือจริงๆอ่ะเมื่อวานควรตรวจ ฉี่มันจะ <laughs> ง่ายกว่า คือทีเนี้ย พอตัวแจ็คอ่ะเข้าไปพอดูแล้วอ่ะมันก็คือ ออกมาพูดอะไรที่มันไม่ใช่ตามที่เราเคยฟังไว้อ่ะ เราก็แบบเอ้ยทำไมแปลกๆวะทำไมมันแบบบอกว่า มันบอกคือ อะไรนะเอาคลิปเสียงเหรอ คลิปเสียงเนี่ยที่เคยคุยอ่ะ เอาอย่างนี้นะมันมีบางคำอ่ะมันมีคำหยาบด้วยนะแต่ว่าฟังให้ฟังสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลงให้ อันไหนที่ผมคิดว่าลงได้เดี๋ยวผมก็จะลงให้อันไหนที่ผมคิดว่าลงไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่ลงนะเพราะว่ามันมีคำหยาบหรือมีอะไรส่วนตัวเกินก็ ขออนุญาตไม่อยากจะลงนะเอาฟังสั้นๆแล้วกันนะ ที่ ตอนเขาไปถึงตรงท่าเรือและเจอกติกเขา ถามกติกและกติกตอบเขาว่ายังไงแล้วเขาคุยกับกติกว่ายังไง เอาอย่างนี้ดีกว่า นะ อ๋อระวังบิน จะบินได้ไงอ่ะ Finally found you ค่ะคุณบังแจ็ค always support you thank you ครับ โอเค เอาเป็นว่าเราจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังก่อนสั้นๆคลิปหนึ่ง ตัวนี้นะเราจะเปิดอันนี้ให้ฟังก่อนอ่ะ
อันนั้นผมไม่รู้ ผมคิดว่าพวกมันอ่ะมึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละเพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอ่ะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
คือเด็ก2-3 ขวบอะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24 ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการไอ้เหี้ย ผมนั่นแหละพี่ผม
ใครพูดคำนี้นะ กติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24 ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบ ผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะ ผมอยากทราบว่าส่วนตัวพี่คิดว่ามันเป็นฆาตกรรมไหมหรือว่าคิดว่าอุบัติเหตุ
ผมอะคิดว่าพวกมึงประมาทอะ ผมว่าไม่รู้ว่าเกิดจากฆาตกรรมหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกอะ คือตอนที่เจอร่างอะที่ไทยเขาก็บอกว่ามันมีบาดแผลอยู่ตรงประมาณนี้ผมก็ไม่รู้คือ ผมพยายามคิดในทางที่ดีไม่อยากคือเพราะว่ายังไงโมก็เสียไปแล้วอะ แล้วผมอะไม่ได้อยากจะคิดถึงขั้นแบบฆาตกรรมหรืออะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามึงเกิดอุบัติเหตุใช่แต่เกิดจากความประมาทของพวกมึง มึงไม่มีเรือในมึงไม่มีใบในท้ายเรือขับเรือได้ยังไง
ถูกต้องถูกต้อง แต่
คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันกฎหมายเขาออกมาแต่พวกเนี้ยมันมีตังตำรวจมันก็เลยให้ข้อหาที่เบาบางที่สุด
คือตามที่ผมคุยกับหมอพันทิพย์นะ
ครับ
หมอพันทิพย์แกผมหลักฐานที่ผมมีผ้าน้องโมส่งไปให้หมอพันทิพย์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หมอพันทิพย์แกก็ตรวจเรียบร้อยแล้ว แต่
ครับ
ตามที่หมอพันทิพย์สันนิษฐานน่ะไอ้เรื่องแผล ตรงขาน้องโมเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือ
ครับ อืม
คือเขาเป็นหมอที่ คนเชื่อเขาและเขาก็เป็นหมอที่มีฝีมือ
ครับ
แต่ถ้าหมอเขามีฝีมือเนี่ย
ผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าใบพัดเรือ ถ้ามันโดนอ่ะคือมันขาดแล้วกระดูกมันต้องแตกผมเข้าใจตรงนี้เพราะว่าผมมีเพื่อนรุ่นพี่ขับเรือเขาก็บอกผมแบบนี้เหมือนกันครับ
ประเด็นอ่ะรู้ทุกอย่างเบิร์ดรู้ทุกอย่าง เพื่อนก็มีคนขับเรือ รุ่นพี่ก็บอกมาทุกอย่างก็รู้ และเมื่อ3 ปีที่แล้วคุย คนละอย่างวันนี้ออกมาพูดคนละอย่าง คือเพื่อ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเบิร์ดรู้ทุกอย่างแล้วจะมาปิดตอนนี้เพื่อ Something is oh sorry not retired but kick out อ๋อ ถูกต้องมันคือตอนนี้จะมาเปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนคำพูดเพื่ออะไรครับไม่เข้าใจงง เราจะออกมาพูดหรือว่าจะให้การอะไรเนี่ยเราต้องพูดให้ถูกต้อง ต้องแบบเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาถูกไหมครับ แต่ถ้าเหมือนที่ผมอะโชว์ตัวอย่างให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยหรือจะเพื่อนของเบิร์ดแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงผมก็ให้ดูแล้วว่า แต่ละคนจะไว้ใจได้หรือเปล่า คือบางคลิปเนี่ยผมเคยเปิดเผยอะตั้งเมื่อ3 ปีที่แล้ว และมีคนเอามาตัดเอาไปลงต่อผมก็แล้วแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวต้นฉบับเดี๋ยวผมเอาใหม่ให้ เดี๋ยวผมเปิดใหม่ให้จะได้ไม่ต้องมีคนตัด คือไอ้ผ้าน้องแตงโมผ้าสีน้ำตาลเนี่ยผมอะมีรูปภาพอยู่ใน เครื่องแตงโมผมก็ส่งให้อาจารย์ปานเทพ และมีคลิปต่างๆนานาที่ผมอะเซฟไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วนะผมก็ส่งให้อาจารย์ปานเทพหมด เผื่อจะช่วยอาจารย์ไปหาทางอีกหาแรงอีกแรงหนึ่งอะหาความจริงได้ว่าผ้านั้นหายไปไหนแต่ถ้าสมมติผ้านั้นอะ มันหายไปหรือไม่ได้อยู่กับศพตั้งแรกและเอามาใส่ที่หลังเนี่ยก็น่าเกลียดพอแล้ว แล้ว ผมอะขออยากให้ ผมอะขอให้ใครที่จะ ใช่เพื่อนเบิร์ดไม่ควรเอาเพื่อนคนนี้มาด้วย เบิร์ดควรมากับดาราใครก็ได้มากับโมมีนาก็ได้ทำไมโมมีนาต่อ อย่างอื่นนะโมมีนายุ่งจังยุ่งจังปกป้องเบิร์ดจัง ทำไมโมมีนาเมื่อวานไม่มาอยู่กับเบิร์ดอะ ถูกไหม เมื่อวานโมมีนากวนมาอยู่กับเบิร์ดจะได้ไอ้เพื่อนน่ะไอ้เพื่อน ที่แบบดูหน้าตาเหมือน จะได้ไม่ต้องทำให้ภาพลักษณ์เบิร์ดอะดูต่ำไปหน่อย ไม่เบิร์ดอยากจะออกมาพูดหรือจะออกมาคุยกับนักข่าวเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเดินดีๆทำไมต้องไปดึงเขาอย่างเนี้ยถูกไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายผมคิดว่าเบิร์ดจะโอ้ออกมาโหลละตอนแรกคิดว่าจะเป็นต่อยนักข่าวละ พอไม่ใช่ก็ทีเนี้ย <laughs> พอใกล้ถึงตัว <laughs> ก็ นึกว่าจะพูดเลยแต่เดี๋ยวก็จะกลายเป็นคนหล่อละโอ้โหสุดท้ายพูดออกมาอะไร ว่าผมจะตามใจผม ผมก็ทำตามใจผม เอาไม่ใช่แล้วครับ แต่ละคนที่ออกมาสู้อยู่ เขาก็ไม่ได้ตามใจตัวเอง เขาหาความยุติธรรมให้กับแฟนเธอ แต่ตัวเธอเนี่ย โอ้โห ผิดหวังมากจริงๆ ผิดหวัง 420 ใช่ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเป็นไปแล้วไงประเด็นมันแบบเนี้ย มันจะทำยังไงอ่ะ มันบอกว่ามันไม่เคยกลัวใครแล้ว รอบนี้มันจะกลัวใครเนี่ยฮะ รอบนี้มันจะกลัวใครเนี่ยตอนเนี้ย มันบอกว่ามันไม่เคยกลัวใคร รอบนี้มันมากลัวใครอ่ะ ถูกไหมครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาสนิทกับ5คนบนเรือได้เปล่า เพราะว่า เห็นเขาออกมาปฏิเสธ